สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะแนะนำสายพันธุ์ไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับเป็นไม้บ้านๆนะครับที่สามารถทำบอนไซได้นะครับมันคือต้นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ต้นที่ว่านี้นะครับก็คือต้นที่อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะครับ ครับเป็นไม้บ้านๆที่สามารถหาได้ง่ายนะครับ ก็จะมีเยอะมากเลยนะครับสำหรับต้น ฝรั่งนะครับ ซึ่งเป็นฝรั่งเม็ดที่มีเมล็ดเยอะๆนะครับ ก็ส่วนมากจะเรียกต้นนี้ว่าต้นฝรั่งนะครับ อันนี้เป็นต้นเล็กนะครับที่ได้ทำการขุดมาเมื่อ สองสาม ปีที่แล้วนะครับ น่าน่าจะสองปีนะครับแต่ว่ามันโตช้าเนื่องจากว่า เอ่อมันอยู่ใน กระถางเล็ก แล้วก็ดินก็ไม่ค่อย มีปุ๋ย กันสักเท่าไหร่นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นของเพื่อนผมที่ เอ่อเล่นบอนไซด้วยกันนะครับ ก็ไม่ค่อยบำรุงเท่าไหร่นะครับ ต้นก็เลย มีการพัฒนาช้าไปหน่อยนะครับ แต่ว่าที่จะ แนะนำ ให้ทุกท่านได้ชมนะครับเพราะว่าเป็น ไม้บ้านๆที่สามารถหาได้ง่ายนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ สำหรับโครงสร้างนะครับสำหรับโครงสร้างเนี่ย ก็จะต้องมีการแก้ไขอยู่หลายจุดเลยนะครับเดี๋ยวรอ ว่างๆเนี่ยผมจะทำการตกแต่งต้นนี้นะครับ ที่แน่ๆนะครับสำหรับกิ่งนี้นะฮะ กิ่งนี้ก็จะคัดออกนะครับจะตัดออกเลยนะครับสำหรับกิ่งนี้แล้วก็ ในส่วนนี้ก็จะทำเป็นยอดแต่ว่าต้องดัดกันอีกหน่อยนะครับต้องดัดให้มัน เอียวหรือว่าตั้งตรงนะครับตั้งตรงแล้วก็ ดูจังหวะนะครับ ช่วงนี้ทำยอดก็จะสวยเลยนะครับในส่วนนี้ที่ที่ที่ผมว่าจะตัดออกเนี่ยเนื่องจากว่า ถ้าตัดตรงนี้นะครับในส่วนนี้มันก็จะดู มีความเอี้ยวมีองศา มีความอ่อนช้อยนะครับมีความอ่อนช้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ มันจะมีความอ่อนช้อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนนี้ ก็เลยจะต้องตัดกิ่งนี้ออกไปนะครับ แล้วก็จะมีกิ่งอื่น ที่จะต้องจัดการตัดไปด้วยนะฮะ ก็ต้องดูกันต่อไปนะครับสำหรับต้นนี้ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือกิ่งนี้นะครับ เป็นทรงตกกระถางนะครับต้นนี้ เป็นทรงตกกระถางนะครับ ครับสำหรับเพื่อนที่ยังไม่มีต้นฝรั่งเพื่อที่จะทำบอนไซก็สามารถไปหาได้นะครับ ลองทำดูสักต้นสองต้นไว้นะครับ จะเป็นต้นที่มีเสน่ห์มากเช่นเดียวกันนะครับ สักวันหนึ่งเนี่ยถ้ามันออกผลนะครับ ก็จะดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นเลยนะครับ ลองดูนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการแนะนำไม้บ้านๆที่หาได้ง่ายนะครับ เพื่อที่จะลองเอาไปทำบอนไซดูนะครับ เป็นไม้ที่หาได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้าน หรือว่าตามท้องนานะครับ ก็จะมีเยอะเลยนะครับสำหรับต้นฝรั่งนะครับ ครับก็ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ